สบายดีพ่อแม่พี่น้อง น้ำดำได้ฮะนะ น้ำมันดำ น้ำมันดำ เพมาล่างอยู่เพ สบายดีท่านผู้ชมในวันที่พายุเข้า เป็นชั่วโมงแหละขอบคุณนี่แน่นี่ อืม บอบอบอเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตร
ดีใจอยู่ไหนฮะ
ผู้ผู้วะนั่นก็ได้ ฝนก็ตกตลอดเลยบัดนี้ ตกแห้งๆกว่านี้เลยนะ ปล่อยน้ำออกแกงเนาะพี่น้อง
น้ำเลี้ยง
โอ้
ฝ่ายลมใช่ไหม
<laughs> ต้องเลิศค่ะเจอแผ่นหลังแล้วทุกคนมึงอย่าหันหน้ามานะเห็นนมมึงนะ <laughs> สังเกตกล้ามทั้งหลังพี่น้อง <laughs> ไอ้ผัวฮีดให้ ฮีดสิบให้เมียแน่ อืม
ไป
อืมอืม อ่า โอ้จากกับปลาก่อนเนี่ยก็บังดูมาแล้วก็ไปตรงน้ำ
เปียกเมื่อเลย
หูปลาเอาไปล้าง โอ้ยบังดูมันปงไว้แต่ที่
ไม่เอา
เจ้ากระจับขึ้นโฮบขึ้นสะก่อน เออ โฮบเข้าให้มันเข้าใกล้ๆก่อนจังฮีดขึ้น เลิศค่ะ อ๋อ เสร็จสาย ในไซโอนะ ล่างออกก่อนดู
เร็ว
เออพอแล้ว พวกหนูกำลังทำอะไรคะ
กรอกน้ำค่ะ
อืม
หนูไม่ได้กรอกนะคะ
อืม
อยู่ตลาด
อืม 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 อืม
แซ่บ
อืม มันคิดว่ามันสิย่างไปหยังเนาะ มึงอย่าย่างไปเลยเด้อทางนั้นนะ
มันมาอยู่ค่ะ
<laughs> หิ้วไปไว้เตียงพุ่นเด้อ
อยู่ไหม
สองผัวเมียช่วยเหลือกัน
แล้วนอนตั้งมันจะก่อนไหน
เอามาตั้งก็ได้
บ้านอยู่จังอยู่เป็นเลยเหรอ
เออมาโลด
เอา ไป
นี่แล้วนี่ ตั้งไว้ให้มันตรงพ้นนี่ เออ
เออแนวท้ายของมีเงี้ยเยอะ
อย่าง
นะ ผมไม่ตัวนี้ หัวดีใจนะคะ นะ เราจะพยาบาลมาแล้วเจ้านะ
เออ อืม
ไปมาเปิดเด้อ เออมันน้ำลายนะนะพี่น้องค่ะกินได้หัวไว้เตอร์นะ
อืม สาวน้อยกลางสายฝนค่ะ อืม
โอ้ฟ้า
สาวน้อยกลางสายฝน อืม นมกับพ่อ นมกับพ่อนม อืม อืม ซื้อสวยๆจากคุณแม่ คุณแม่กากีก็จักเพิ่นอยู่จั่งใดซุมื้อนี้ บ่มึงทักไปหาแม่มึงน่ะแม่มึงอ่านอยู่
ว่าถ้าไม่ตอบเลย
ฮะ
ไม่ได้ว่าไม่แต่ว่าไม่ตอบเลยค่ะ
อ่านแต่บ่ตอบลูกซ้ำ มึงทักไปใหม่เด้อบัดนี้คุณแม่คะ ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่คะ อืม ต้องเทสูงๆ
ขายเอาขายคนหมดเลย
บ่ถามกับเธอ โอ้ยย่างออกมาทอน เออ <laughs> มันสิหลุด ยามมาพี่ มายืนอยู่ทางหลังผัวน่ะใกล้ๆกับผัวนั่น อ่า
ตายเปียก
อืม
ไอ้น้องเป็นบอส
นม อืม <laughs> อ๋อ เอา บ่ได้สนใจกับผัวบ่นี่ ผัวก็เปียกแล้ววะ อืม ไม่ได้ซ้อค่ะ เปียกก็เปียกไป
บอย
อ่า
อืม
เอ้ยน้ำลาย
อืม
เออได้ผัวนางตลอดนะ
เร็ว
อืม เปียกบ่น่ากลัว หืมแห้งก็แห้งบัดนี้ เขาถ่มน้ำลายออกมาใส่ซะเด้อ
อ่ะนาง
มันลื่นบ่ โอ้ยหาก็ได้สองตุกนี่บ่อยแหละ
ฮะ
หาได้สองตุกนี้
เดี๋ยวไปเอามาใหม่ค่ะ
มันคือเปียกไว้แท้วะ อืม อืม อืม
แก้วน้อยแต่ว่าอันนี้ง่ายเลย
นางสวย นางเลิศ นางเด่น สวยเลิศประเสริฐศรี สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวย อืม อ่า สวยมากค่ะ อืม หงายคางกินน้ำฝน พากันไปเข่าน้ำพูนเด้อ
เอาไม่ประคับมากค่ะ
เอากาวมาเบิดนั่นแล้ว อืม อ้าว อืม เกิบกับบ่ใส่เออ เออ เออ <laughs> บ่ได้ บ่ได้ใส่เกิบได้พี่น้องเอ้ย
แตกแล้ว
ถ่ายน้ำกินเอง โอ้ยไวๆนะกว่ามันเต็มคันซ้ำเลยนั่น ฟ้ามันสิแตก จวกจวกจวกลงโลด ว้า ด่วน เอือ เอามาเบิดแล้ว
ยัง
นะจาน
ตัวขา มา ได้
ผัวขาผูกคอให้เมียที
มาทุกหลังนี่
อืม
เอา
อืม
ใส่น้อยๆมันกระท้อนแล้วมันกับป้าเลย
ผูกเบิดนั่นแล้วมันต้องแก้ออกดอก
นี่มันเป็นเดียวนี่
อืม
ยกทำเลยแค่
<coughs>
ต้องทำแน่เลย
อืม
แน่เลย
ผัวก็ยิ้มตลอดนะผัวก็นะอืม อ่า
มันเครียดครับเรื่องนี้
อ่า
ก็ค่ะ
อืมเอาอืม เออ <laughs> ก็ว่าอยู่ อืมอ๋ออ๋อเลิศค่ะ อืม
ได้ผัวเป็นบริการจะเติบค่ะ
อ่า มีผัวกับแบบนี้แหละ
แบบนี้เลยค่ะ
สบาย อืม
ได้ผัวก็สบายอย่างนี้เลยค่ะ
อืมอ้าพูดผัวใส่ปากพูดกัดมึงดู <laughs> ผัวใส่ปากกัด
ได้ค่ะ
อย่าหมาดดีหลาย เบิ่งดู เบิ่งทางหลัง <laughs> อิหยังอีก จะแม่นซ่าน
อันนี้นี่อันนี้น่ะนี่ จักประสบ
อยู่อยู่ทางไหนตัวนี้บ่
เอ อย่างเขามาทางนี้จักประสบก่อนเดินไหนนี่วะ
โอ้ จะแม่นสาด คงบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง อ้าวมันไปซะแล้วเมียไปซะแล้ว
ปลาตรงน้ำปลาตรงน้ำ
ฮะ อ้าวบ่ เวลาฝนตกมาก็เออ ก็บ่ต้องซื้อน้ำพี่น้องจ๋ากินน้ำฝน เนาะ ผัวกับเมียมันจะอั่นกรองน้ำไว้กิน ไว้กินเอง โอ๊ย มันคือเข้ามาได้วะ
คือกองหลาย เรื่องนอกมั้ง
มันสาดเขา
ไปซื้อผ้าติดมาเต็ดก่อน แสบถึงน้ำแห้งแสบ
บ่แม่นผ้าเทปเมียมีอยู่บ่จัก
ได้ได้ ตายเป็ดไม่รู้ บ่มี เราจะไปซื้อเอา
สวยๆเลิศๆอืม อืม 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 โอเคพี่น้องจ๋า เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน น้ำหนองเราสิ ลงอยู่บ่เด้เนาะน้ำหนอง บรรยากาศฝนตกมาก็ชุ่มชื่นขึ้นมาอีกพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ตกหลายมื้อก็ตกอยู่ตกแต่ยามมื้อเช้าบัดสวยมาแล้วก็แดดแล้วก็แห้ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อขอบพระคุณหลายๆเบิดทุกคนที่เบิ่งจบคลิป
ตกกระตกปล่อยทางเปื้อน
ฮะ
ตกกระตกปล่อยทางเปื้อน
บ่เปื้อนดอกมันตกอันเหิงอยู่
เชื่อมกับหัวตา จ้า
อืม
จ้าจ้าจ้า
บ๊ายบายค่ะ อืม อืม เออโอ้ เออ เออ <laughs> เออ เออ เออ
แหน่คนเบิดไปให้พี่อ้ายเบิด
<chuckles>